วันนี้นะฮะสาวเสียงดีแต่ที่จริงๆเขาบอกว่าเป็นแดนเซอร์เป็น
ฮะ
dance
Dance Princess Dancing Princess ถูกไหม
princess dance princess dancing
<laughs>
เออ
princess
ใช่ค่ะ
Dancing Princess
ถูกไหมประมาณนั้น
ใช่แล้วค่ะ
หลังจากดูเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะฮะเพลงเมื่อสักครู่นี้คือเว้นวรรค
ใช่ค่ะ
หลังจากที่หายไป 2 ปีโดยประมาณ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ คือลายการเต้นสวยกว่าเดิม วิธีการร้องแบบนะฮะเปลี่ยนไปนะถามหน่อยดีกว่าว่า 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนคิดถึงไปทำอะไรมาบ้าง
ครับ
ก็จริงๆแล้วหายประมาณปีกว่า
ปี
ปี
ๆใช่
กว่าๆนะฮะ
กว่าๆไม่ถึงสองเต็ม
แล้วค่ะ
ไม่ถึง 2
ใช่ ค่ะก็
ครับ
หายจากวงการเพลงไปนะคะเราก็มีไปเล่นละครบ้าง
อืม อืมเราจะได้เห็นกันอยู่บ้าง
นะคะก็ ใช่ค่ะก็มีผลงานละครแล้วก็มีเป็นแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตพี่บี้
เออเออเออ
นะคะแต่ว่าก็ระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ทิ้งการฝึกร้องฝึกเต้น
ครับ อืม อืม
ฝึก acting หลายๆอย่างเพื่อที่จะเตรียมพร้อมสำหรับการทำงานเพลงค่ะ
อืม อืมกลับมาในรอบนี้เนี่ยรู้สึกว่าทุกอย่างจะโตขึ้นมา
ใช่ค่ะ
อีกหนึ่ง step ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
หมายถึงว่ามีการปรับลุคให้โตขึ้นมีการปรับลุคให้โตขึ้นแม่พี่
ไม่คือหมายถึงว่า เอ อ character จะดู
พลาดประโยคนึงนี่แย่เลยนะ
คือหมายถึงว่าดูโตขึ้นไหม
แม่ เออ
อะไรประมาณนั้น
อ่าค่ะ
จะมีการปรับลุคใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะก็คือ
ไปทางไหนยังไง
จริงๆแล้วคือเหมือนว่าเราหายไปเนี่ยเราก็อยากที่จะกลับมาอีกรอบเราก็อยากจะให้คนดูได้เห็นอะไรที่แปลกใหม่นะคะ
ครับ อืม
เห็นการเปลี่ยนแปลงของเรา
ได้เห็นอะไรที่ ใช่ค่ะได้เห็นพัฒนาการของเรานะคะก็
ครับ
อืม
มีโอกาสได้คุยกับพี่โปรดิวเซอร์
อืม
นะคะก็ตกลงกันว่าเราจะทำให้เพลง รวมทั้งท่าเต้นทั้งลุคเนี่ยให้โตขึ้นนะคะแล้วก็แกรนเองก็มีส่วนในการนำเสนอในเรื่องของลุคด้วยนะคะเสื้อผ้าอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม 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 อ๋อ character แบบนี้
ใช่ค่ะ
ทำไมเอาจากไหนคือแบบสิ่งที่เราคิดไว้ในหัวว่าอัลบั้มเนี้ยถ้าเกิดเราจะออกมาหลังจากที่เราหายไปประมาณ2 ปีเนี่ย
ค่ะ
มันจะต้องเป็น character แบบนี้อะไรเงี้ยเสื้อผ้าแบบนี้เป็นแบบได้
ได้ไอเดีย
inspiration แบบแรงบันดาลใจมาจากไหน
จริงๆแล้วคือเราฟังเพลงนะคะแล้วก็
เออ
ซ้อมท่าเต้น
ครับ
แล้วคราวนี้ก็ เรา มันขึ้นมาในหัวเองนะคะว่าจริงๆแล้วใช่ค่ะคือเราเอา
พุ่งขึ้นมาอย่างเงี้ย
reference การแต่งตัวว่าเราอยากที่จะเป็นเหมือนเป็นผู้หญิงที่มีความแข็งแกร่งมากขึ้นมีความเป็นผู้หญิงแต่ก็มีความเท่
อ่า ครับ อืม
เข้าไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยนำเสนอในเรื่องของสูทหรือว่าจะเป็นกางเกงขาสั้น
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็มีเรื่องของหมวกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะมีหลายๆอย่าง
อืม ทำไมไม่ปรึกษาคุณแม่คชาภาตันเจริญ
โอ้ยออกมาเนี่ย
ค่ะ
เรื่องของ
เดี๋ยวมันจะผิดคอนเซปต์ไปปรึกษา
แฟน
อ๋ออ๋อ
ว่าผิดคอนเซปต์แน่รองเท้านี่อาจจะหนามมาเลยนะ
คุณว่าไม่ได้ คุณว่าไม่ได้นะฮะ
รองเท้าอาจจะหนามมากางเกงอาจจะ
fashionista หนึ่งคนนะฮะก่อนเข้ารายการนี่นะฮะจะมีกระจกบานใหญ่ๆในห้อง
เออ เข้าไปส่อง เออใช่ใช่
อะไรอ่ะพี่มดอ่ะพี่มดไปยืน
จะต้องเก็บ มีการเก็บเอวด้วย
อะไรอ่ะแล้วต้องขยับขาสองข้างคุณต้องปรึกษา
ได้เลยค่ะ
อัลบั้มหน้า คชาภาตันเจริญแล้วคุณจะได้ดีไซเนอร์ดีๆการตัดผ้าแบบห้องเสื้อแบบไหนยังไงแกนลูกแบบนี้ลูกแกนอย่างนี้ลูกอย่างนี้อย่างนี้เลยครับต้องปรึกษา
อ๋อ อ๋อได้เลยค่ะ
ออกมาคนอาจจะทักผิด คุณมดดำ
เฮ้ยคุณไม่ใช่อย่างนั้นทีนี้อัลบั้มนี้เพลงนี้เนี่ย
ค่ะ
เว้นวรรคออกมาในรูปแบบของฮิปฮอป R&B
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะมีส่วนร่วมอะไรกับเพลงบ้างไหมกับโปรดิวเซอร์ที่แบบได้คุยกันอะไร
ค่ะก็มีส่วนร่วมในเรื่องของคิด ad-lib นะคะ ad-lib นี่ก็คือเป็นการแบบว่า
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรคะคือในภาษาร้องเพลงคือการ
ลูกเอื้อนหรือเปล่าครับ
เป็นลูกเอื้อนค่ะใช่ค่ะเป็น
อ่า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 
เป็นฮูฮูฮาฮาอย่างนั้นแหละค่ะ
ฮู
ไหนๆลองร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมครับเผื่อ
ที่ได้ยินเมื่อกี้กัน
เดี๋ยวมันต้องมีประโยคนำคุณ
ทำ
คือเวลา ad-lib
หมายถึงเอื้อนเอื้อนเอื้อนมาเอื้อน
ad-lib
ad-lib มันจะต้องแบบมีเป็นประโยคนำมาก่อน คุณจะบอกให้คนมาทำเฮ้ย มัน
มันทำได้แหม
ได้ค่ะ
เพลงไพ่เขาก็ทำได้
คุณดู character เขาด้วยว่าเขาสวยใสน่ารักขนาดนี้ให้คุณมา คุณนึกภาพว่าอยู่สามารถไหมอย่าเลยเนาะ
แล้วแต่ค่ะ
แล้วแต่อ่ะนิดนึงนิดนึงนิดนึงคุณเขาอยากฟัง
ลองนิดนึงก็ได้แหม มีดีก็ต้องอวด
อ่ะนิดหนึ่งเนี่ยคือไอ้ส่วนที่เราคิดอะเป็นยังไง
แอปริดแอปริด
มันก็จะร้องว่า ตอนท่อนโซโล่นะคะจะร้องประมาณว่า
อ่าฮะ
นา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 
อ่าฮะ
อะไรประมาณนี้ค่ะ
โอ้โหแฟนคลับปรบมือฮะแฟนคลับครับผมแฟนคลับปรบมือฮะปรบมือฮะ
ตบมือฮะตบมือฮะ ครับผม
คุณมานั่งเชียร์แกนหรือคุณมาทำถวายสังฆทานกันครับ คุณจะเงียบกันทำไมครับ ในเมื่อคุณ
แฟนคลับจะแบบว่าค่อนข้างเรียบร้อยค่ะใช่
อ๋อเรียบร้อยจริงฮะ เมื่อกี้นี่ PR ของ
เรียบร้อย
GMM นี่ฮะเขาอยู่ตรงนี้นะฮะเขาหันไปมองปรบมือดิปรบมือ เข้ารายการปรบมือ
อ่า
มาเนี่ยทำงานนิดหนึ่งใช่ไหมนึกออกปะเข้าออกเบรกปรบมือนะ โอเคไหมจะได้แบบเป็นกำลังใจให้ศิลปินเขาด้วยนิดนึง
เดี๋ยวเขาก็นึกว่าถูกจ้างมาหรอกแหมเขาออกเบรกปรบมือ
นะฮะ แม่ เขาเอื้อนให้ฟังขนาดนี้คุณนะฮะ สังฆทานสักถังไหมล่ะ นะฮะอ่ะ
เอามาพูดถึง feedback ดีกว่าเพลงนี้
ครับผม
ใช่ค่ะ
ได้รับ feedback จากแฟนคลับยังไงบ้างฮะ
อ๋อดีมากๆเลยค่ะเพลงนี้คือ
อืม
ต้องคือเราหายไปเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าแฟนคลับเนี่ยจะมียังจำเราได้อยู่หรือเปล่า
ครับ จำได้
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ใครจะรู้
จำได้ ครับยังไงต่อ
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นแฟนคลับเหรอฮะ
กับผม หนึ่งคนแหละ
อ่าโอเค
เขาน่ารักแล้วร้องเพลงเพราะทำไมผมจะต้องเกลียดเขาผมต้อง
จ้า
อ๋อขอบคุณค่
รักเขาเป็นธรรมชาติ
จ้
ะ
นะฮะอ่ะยังไงต่อครับเป็นไงต่อ
า นี่ชงให้
เป็นยังไงต่อครับเป็นยังไงต่อ
<laughs> อ่ะต่อฮะต่อฮะต่อฮะ
ค่ะก็ออกไปก็คือได้รับกระแสตอบรับที่ดีมาก
ครับ
ครับ
นะคะแล้วก็คนเนี่ยจะชอบเราใน
ครับผม
ลุคของอันนี้มากกว่า
อืม
นะคะในลุคของที่เราดูโตขึ้นอะไรแบบนี้มากกว่านะคะแล้วก็ หลายๆคนบอกว่ามันดูลงตัวเป็นเราแล้วก็
อ่า
กระแสตอบรับดีมากๆนะคะสำหรับมิวสิกวิดีโอค่ะ
ครับ
ใช่แล้วก็ยอดดาวน์โหลดหรือว่า ชาร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ดีใจมากค่ะต้องขอบคุณมาก
ดีใจมาก MV ออกเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าเต้นเราไปแจมเลยไม่มีความคิดแบบพี่ต้องเต้นแบบนี้ดิอะไรอย่างนี้แบบ
อ๋อมีค่ะมีอย่างเช่นว่าเรารู้สึกว่าท่านี้เนี่ย
เออ
คือแกรนก็จะค่อนข้างสนิทกับพี่ที่เป็น choreographer ใช่ค่ะก็จะบอกว่าท่าเนี้ย
choreograph ครับ
เราก็จะเสนอไปเรื่อยๆต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ
ต่อเลยเขาเรียกเกลี้ยกล่อม
คือเขาบอกว่าเนี่ย ท่าเต้น
เกลี้ยกล่อมนะฮะ
ท่าเต้นที่เขาเรียกว่าเป็นเขาเรียก LA style
LA Style ค่ะ
อ๋อโอ้โห
มันเป็นยังไง LA style
LA Style
ไปได้มาจากลอสแอนเจลิสอะไรอย่างนี้มาฮะหรือว่าร้อยเอ็ดฮะ
อ๋อใช่ค่ะ
ไม่บ้าเหรอครับคุณอย่างงี้คือ มันยาวเลยแหละ
เออ
ถ้าคุณถามว่า LA Style ยาวมันมีการล็อกเหมือนแบบเป็น
อ๋อเหรอ
popping หน่อยฮะ
พี่
อ่าใช่
แล้วมี
เต้นเป็น
ค่ะ
การเช็คฮะ
พี่เต้นเป็น
a little bit อย่าไม่ต้อง
เมื่อกี้
อ๋อจริงเหรอคะ
โชว์อย่า
เห็นพี่แมนยืนแบบ
คุณอย่ามายุ่งกับผม
เมื่อกี้เห็นพี่แมนยืนแบบอย่างเงี้ย นึกว่าเป็นอะไร
เข้าเรื่องเขาดีกว่า MV เนี่ยนะฮะได้ข่าวว่าได้แน็กชาลีมาร่วมแสดงด้วย
ใช่ครับเป็นพระเอก
ใช่แล้วค่ะ
เป็นพระเอก MV ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ยังไม่ถามดีกว่าเรื่องราวเป็นยังไง เพราะเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมยังคุยกับน้องแกรนต่อนะฮะ แต่ว่า MV เดี๋ยวเราจะดูช่วงหน้าด้วย ว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไงฮะอ่ะเดี๋ยวสักครู่จะกลับมาอ่ะปรบมือ
หาย
เอาข้างนอกกระเบื้องเอากระเบื้องมาให้เขียนกันมา